คณิตศาสตร์ ป.5 เศษส่วน ตอนที่ 1 ข้อ 4 ข้อ 1 ถึง 18 คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤษศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอน 1,000,000%สนใจโทร 0825417999 คณิตศาสตร์ ป.5 เศษส่วน ตอนที่ 1 ข้อ 4 จงเปรียบเทียบเศษส่วนแต่ละข้อต่อไปนี้ โดยใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ข้อ 6 เศษ 12 ส่วน 20 เศษ 7 ส่วน 20 นะคะ เวลาเราดูต้องดูการเปรียบเทียบเศษส่วนต้องดูว่าตัวส่วนเท่ากันหรือไม่ ด้านหน้าตัวส่วนเป็น 20 ด้านหลังตัวส่วนเป็น 20 เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบกันได้เลย ก็มาดูเฉพาะตัวเศษ 12 มากกว่า 7 นะคะ 12 มากกว่า 7 ก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าเลยค่ะ ก็ได้ว่าเศษ 12 ส่วน 20 มากกว่าเศษ 7 ส่วน 20 ข้อ 6 เศษ 12 ส่วน 20 มากกว่าเศษ 7 ส่วน 20 ค่ะ